มันเป็นเรื่องราวของ quarterback ทั้งสองคนในวันนี้ที่จะได้ลงสนามครับ play ที่แปดของ drive นี้แล้วนะครับยังวิ่งเหมือนเดิมนะครับ cut เข้าไปทะลุมิเชลเรียบร้อยครับเปิดสกอร์ใน drive แรกได้ครับ Niners touchdown
โอ้ถือเป็น drive ที่คาร์ชานาแฮนนะสคริปต์มาแล้วก็ execute ได้อย่างสมบูรณ์
คราวนี้เตะมาเบียดเข้าไปพอดีครับโอ้โหสไลด์
ต้องเอียงลุ้นเลย
เอ อ มีโอกาสได้ first down แล้วก็ถ้าไม่ได้มีโอกาสเล่นใน down ที่สี่สูงเหมือนกันครับ ชักบอลกลับมาแล้วขว้างออกไปด้านซ้ายครับโล่งเลยครับเรียบร้อยครับ touchdown ครับแอลลี่ค็อกซ์
หลอกหมดเลยนะครับกล้องก็หลอกนะฮะ
คราวนี้ยังไงครับ
ห้าสิบหกหลา
มิสเตอร์สไลเนี่ย
แต่ ตามลมนะครับ
วิ่งกลับไปเนี่ยคือถ้าลูกมันไม่ถึงรับลูกแล้ววิ่งย้อนได้นะ เข้าครับโอ้โหกลางประตูครับสไลด์คราวนี้ไม่สไลด์นะ Third and goal ครับ ดอย motion ครับจากขวามาซ้าย รอจังหวะแล้วก็โอ้โหหลอกทุกทุกคนเลยครับคาร์สันเวนส์ หลอกกล้องนะ
กล้องยังมาจับที่เทเลอร์อยู่เลยนะ
ครับ หลอกทีมรับไนเนอร์ฮะ ไปตามเทเลอร์ครับแล้วเวนส์เก็บบอลไว้วิ่งเองเข้า end zone touchdown ครับ
จะเอาไปครับเล่นใหม่
โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ รอจังหวะนะฮะช่องเปิดครับเทเลอร์ touchdown ครับ
เทเข้ามาไม่มีใครคุมเอชด้านซ้ายของแนวบุกเลยนะครับ
อ่าหลอกขวาจะไปซ้ายไม่มีใครว่างกลับมาตรงกลางรับได้ touchdown ครับเอาละครับ forty-niners ครับ
ต้องเล่นสองแต้มนะครับ
โอ้โหมาแบบพายุสายฝนนะฮะ
ก็อยู่ดีๆ
บทจะมาก็มา
เป็นแบสลีย์แทนนะครับ
เตะออกมาโอ้โหกลางประตูครับ ผมว่าหัวหน้าห้องมีหนาว
ใช่
ปีกในอยู่ซ้ายเว้นครับจะขว้างลึกครับหลอกขว้างข้างแล้วขว้างลึกแบบเดิมเลยครับพี่เสเพียงแต่ไม่มีโทษรบกวนปีกครับเพราะพิทแมนรับได้แล้วได้ทัชดาวน์ครับ ในสถานการณ์ที่มันสูสีอะ
อ่าฮะ
แล้วมันต้องการผู้นำคนหนึ่งที่พลิกสถานการณ์ได้ใช่ไหม
ครับ
อย่าให้ play เนี่ยหรือแผนการเล่นของแชนาแฮนเนี่ยมันทำสถานการณ์หรือพลิกสถานการณ์ได้อย่างเดียว quarterback เนี่ยควรจะ สร้าง play หรือว่าทำทำจังหวะให้พลิกสถานการณ์ได้ด้วยแต่ดูเหมือนจิมมี่จีจะไม่ใช่
คือเมื่อก่อนเนี่ยก็ยังดูแล้วยังพอไว้ใจได้
อืม
เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วครับ
ครับ อืม โอ้โห ก่อนหน้านี้ไม่เคยแพ้สองเกมติดตอนนี้นี่กลายเป็นแพ้สามเกมติดนะ และนั่นคือ play สุดท้ายนะของ Sunday Night Football เกมนี้นะครับ ท่ามกลางสายฝน ซึ่งมาเบาลงในช่วงท้าย Indianapolis Colts ก็สามารถบุกมาเอาชนะครับ San Francisco forty-niners มาได้ สามสิบต่อ สิบแปด